ครับต่อมาก็เป็น บทความที่ 3 ก็นำเสนอโดย ดร.ฆอซาลี เบ็ญหมัดนะครับคณบดีคณะวิทยาการ islam ศึกษาและนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย pattani นะครับเชิญครับ ในประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการจัดการดอกเบี้ยเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับก็เวลาเท่ากันนะครับ15 นาทีนะครับเมื่อ หมดเวลานะครับเหลือ1 นาทีผมก็จะแจ้งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ก็สลามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเข้าร่วมในกิจกรรม สัมมนาบทเสนอบทความทางวิชาการดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอ อนุญาต ให้ความเห็นนะครับว่าการจัดกิจกรรมประชุมวิชาการที่เน้นเฉพาะเรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับปกติเวลาเราจัดสัมมนาวิชาการนะครับเราก็จะเปิดกว้างนะครับอย่างเช่นเราก็จะเรื่องของ islam ศึกษาใน 2021 นะครับ ปรากฏว่าเวลาเอาประโยชน์จริงๆนะครับก็ นะครับเวลาใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ย การเสนอบทความในงานสัมมนานั้นนะครับก็มากัน108เรื่องนะครับใช้ มันไม่สามารถที่จะโฟกัสประเด็นหนึ่งประเด็นได้ประเด็นใดได้นะครับทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาไม่สนุกนะครับแต่ผมสำหรับผมนะครับการสัมมนาในวันนี้นะครับจัดเรื่องเดียวเรื่องดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการพัฒนาใช้ดอกเบี้ยเป็นแหล่งทุนนะครับถือว่าเป็นการสัมมนาที่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับการจัดสัมมนาอื่นๆนะครับที่จะจัดต่อไปนะครับอย่างเช่นเราจัดวันนี้นี่สัมมนาเรื่องของซะกาตเงินเดือนนะครับเรื่องเดียวนะครับทุกคนนำเสนอเรื่องซะกาตเงินเดือน คนที่เข้าฟังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับแต่เวลาเราจัดงานสัมมนา นานาชาติที่เราว่าสัมมนาระดับ3โลกนะครับเอาก็จริงใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสเปะสปะนะครับ วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอชื่นชมนะครับขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนนะครับมันซันนะซุนนะตันฮัสนะตันนะครับจะได้เป็น ที่พึ่งหรือว่าเป็นต้นแบบสำหรับการจัดสัมมนาของที่อื่นๆต่อไปนะครับ ประเด็นของผมนะครับที่จะ ที่ ก็ขึ้น จอข้างๆขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคนะครับที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้นะครับของผมในเพียงพอนะครับสำหรับมาเจอตัวจริงนะครับ <laughs> มีตัวจริงอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็คุยกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องดูตรงโน้นนะครับ เรื่องของดอกเบี้ยนะครับในสังคมมุสลิมของเรานะครับสิ่งที่เราเจอปัญหาก็คือถ้าเราคุยกับคน ที่เกี่ยวข้องกับวงการธนาคารนะครับก็จะพบว่าจะมีคนแก่ๆนะครับหรือว่าผู้อาวุโสหรือว่ามัสยิดนะครับ จัดการทรัพย์ดอกเบี้ยในทางที่เขาคิดขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ใช้หลักทางวิชาการนะครับเราใช้ความรู้เบื้องต้นสังคมของเรานี่ใช้ความรู้เบื้องต้นความรู้ที่เรียนมาในสมัยเรียนตาดีกาในสมัยฟัดดูอีนนะครับในการบริหารสังคมนะครับ ก็คือดอกเบี้ยฮารอมเขารู้แค่นั้นจริงๆนะครับปรากฏว่าพอนำไปใช้เมื่อธนาคารให้ดอกเบี้ยนะครับบางคนนะครับ พอถอนมาทั้งหมดนะครับอ้าวท่านเอาไปเลยที่เหลือดอกเบี้ย 10,000 20,000 30,000 นะครับ ตัวเองเอาเฉพาะเงินต้นนะครับกลับบ้าน คนทำงานเจ้าหน้าที่ก็สนุกเลยครับเล่นกับมุสลิมนี่มีนะครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น บางคนนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม่เอาส่วนที่เป็น ส่วนที่อะไรนะที่เป็นดอกเบี้ยผมถอนเฉพาะ ส่วนที่เป็นเงินต้นของผมส่วนที่เป็นดอกเบี้ยไม่เป็นไรเก็บไว้ในธนาคารผมไม่เกี่ยวแล้วนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีบางคนเสนอบอกว่าถ้าอย่างนั้นถอนมาให้หมดแล้วเอาไปเผาซะเลย มันดอกเบี้ยใช้ไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าใช้เฉพาะเรื่องอิบาดัตได้เฉพาะเรื่องของสร้างส้วมได้นะครับผมอ่านดูในจูจีในโครงการจูจีอ่านดูแล้วแอบอ่านนะครับ บอกว่าสร้างส้วมได้ แต่เรื่องอื่นนี่ทำมัสยิดทำไม่ได้ มีฟัตวาบอกมาอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ในสังคมมุสลิมของเราครับความรู้เบื้องต้นความรู้แบบนี้นะครับมันสังคมของเรานี่จะใช้วิธีแบบนี้เยอะนะครับเอาความรู้สมัยตาดีกามาใช้ในการบริหารสังคมนะครับ ความรู้ระดับสูงกว่าตาดีกาเนี่ยที่มากกว่าตาดีกาเนี่ย <laughs> เราไม่กล้าคุยกันนะครับถ้าคุยเนี่ยจะโดนพวกนี้จะโดนพวกกระแสสังคมบีบนะครับอยู่ในสังคมไม่ได้ไม่ยอมรับนะครับ อาจจะสังคมไม่ยอมรับเพราะว่าคุณไปบอกว่าตาดีกาสร้างมัสยิดได้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับโดนข้อหาอะไรคุณมาจากไหนนะครับ ทั้งที่เรื่องแบบนี้นะครับมันมีอยู่ในตำราของอิหม่ามในสมัย คอลิฟะฮ์ฮารุนอัลรอชีดนะครับอับบาซียะห์ ถัดจากสมัยอุมัยยะห์ ซอฮาบะห์เสียชีวิตไปไม่กี่ปีนะครับพ้นยุคซอฮาบะห์ไปแค่100 ปีสมัยอบูยูซุฟนะครับซึ่งเป็น หัวหน้าผู้พิพากษาในสมัยของฮารุนอัลรอชีดนะครับก็ยังบอกว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้นะครับมันไม่ใช่แค่ปรากฏอยู่ใน ไม่ใช่ปรากฏอยู่ในเอกสารที่อยู่ในอัลกุรอานที่บอกว่า ลาตะกุลุริบานะครับยาลาซีนาอามานุลาตะกุลุริบาอัดอาฟะมุดอาฟะจบห้ามกินดอกเบี้ยแล้วก็จบเลยมันไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับในทางวิชาการนะครับนักวิชาการได้จัดเรื่องนี้นะครับให้อยู่ในประเภทของ กรณีการจัดการทรัพย์สินฮารอมนะครับกรณีของการจัดการทรัพย์สินฮารอมทรัพย์สินฮารอมในสมัยท่านนบีนะครับเขาจัดการอย่างไรนะครับเงินที่ได้มาจากการลักทรัพย์นะครับ มีการลักทรัพย์ขึ้นมาจับได้จะทำอย่างไรนะครับ หรือว่ามีการฉ้อโกงนะครับหรือว่าเงินจากการพนันนะครับเราตอบัตแล้วเงินจากการพนันจะเอาไปไหนนะครับหรือว่าเงินจากภาษี ยิซยะห์ที่เขาเก็บมาจากฟาร์มหมูนะครับต่างศาสนิกเขาเลี้ยงหมู มุสลิมไปเก็บมาจากฟาร์มหมูจะเรียกว่าเงินจากหมูได้หรือไม่นะครับในสมัยท่านนบีในสมัยคอลิฟะห์โดยเฉพาะยิ่งสมัยคอลิฟะห์อุมัรนะครับซึ่งรัฐ islam เนี่ย เปิดกว้างได้พิชิตแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับได้มีการปกครองต่างศาสนิกเข้ามามากมายนะครับคนที่ขายหมูนี่จะทำอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้นักวิชาการเขาได้จัดระเบียบนะครับให้อยู่ในประเด็นเรื่องของการใช้ เงินฮารอมนะครับหรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าเงินบาปนะครับภาษีบาปนะภาษีบาปนั้นจะทำอย่างไรนะครับทำกรณีไหนได้บ้างนะครับ โดยหลักการนะครับ เงินบาปทั้งหมดนะครับจะต้องคืนให้กับเจ้าของนะครับโดยหลักการนักวิชาการบอกว่าจะต้องคืนให้กับเจ้าของก่อนนะครับถ้าเป็นเงินที่ คนที่ได้ดอกเบี้ยมาจากบุคคลต่อบุคคลนะครับพวกที่เขาเรียกว่าดอกเบี้ย เงินด่วนนะครับมีหลายธนาคารนะครับ มีหลายดอกเบี้ยด่วนดอกเบี้ยนอกระบบนะครับมุสลิมเราก็มีนะครับ มุสลิมเราก็มีก็อ้างว่าเห็นดร.มรณิงบอกว่าธนาคาร islam ยังเอาส่วนที่เหลือที่เป็นกำไรได้เลยของเราดอกเบี้ยไม่ได้ต่างนะครับ เขาก็อ้างดร.มรณิงนะครับทีนี้จะทำอย่างไรนะครับสังคมเขาไม่เข้าใจนะครับว่า ไม่ได้ต่างบางทีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเขาก็บอกว่า เราเก็บนิดเดียวธนาคาร islam เอาเยอะกว่าอีกนะครับ นี่คือสังคมเขาไม่เข้าใจนะครับมุสลิมก็เลยใช้วิธีปล่อยดอกเบี้ยนะครับโดยอ้างฟัตวาของโดยอ้างจุฬาราชมนตรีนะครับอ้างคณะ กรรมการฝ่ายการเงินของธนาคาร islam แห่งประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับใครที่จะทำวิจัยประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าจะ ไปสอบถามได้นะครับในสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี่อุลามะได้บอกชัดเจนว่า ทรัพย์สินเหล่านี้นะครับถ้าทราบเจ้าของนะครับแบบนี้ชัดเจนว่าเราเอาดอกเบี้ยมาจากเขานี่จะเอาดอกเบี้ยนั้นไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับจะต้องคืนให้กับเจ้าของก่อนนะครับ ถ้ารู้ตัวเจ้าของ พวกประเภทเงินด่วนเมื่อกี้นะครับ นี่คือทัศนะของนักวิชาการมากมายนะครับที่ปรากฏอยู่ในตำรานะครับ ทุกมัซฮับนะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในอิฮยะของอิหม่ามกอซาลีหรือว่ามัจญมุของอิหม่าม อิหม่ามนาวาวีนะครับ หรือว่า คอรอชของอบูยูซุฟนะครับ หรือว่าฟะตาวาคุบรอกับอิบนุตัยมียะห์นะครับก็จะไปแนวเดียวกันหมดนะครับจะต้องคืนเจ้าของก่อนนะครับทางที่หนึ่งจะไปแจก ให้กับสังคมสาธารณประโยชน์ทันทีไม่ได้นะครับต้องหาเจ้าของให้ได้นะครับถ้ามีเจ้าของชัดเจนนะครับแต่มีข้อยกเว้นว่าเจ้าของนั้นจะต้องไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด ในกรณีสุดวิสัยไม่สามารถหาเจ้าของได้หรือว่ามีเจ้าของแต่เจ้าของเขาไม่เรารู้ว่าถ้าเราเอาดอกเบี้ยนี้ไปคืนให้กับธนาคารนะครับ เราไปฝากเงินที่ธนาคารเราเอาเฉพาะเงินต้นแล้วคืนดอกเบี้ยธนาคารเอาไปใช้อะไรก็ได้นะครับ เรารู้ว่าเขานำไปใช้ประโยชน์ไปในทางที่ไม่ตรงกับการจัดการเงินบาปใน islam นี่ถือว่าไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะให้กับมุสลิมก็ไม่ได้นะครับถ้าเรารู้ว่าคนนี้นี่เขาไม่ได้เคร่งครัดในศาสนาเขาไม่ได้ปฏิบัตินะครับใน นำทรัพย์สินเหล่านี้ไปใช้ในทางหลักการศาสนา islam นะครับก็ถือว่าการจัดการทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับถือว่าเป็นการจัดการที่ผิดนะครับคืนให้กับเจ้าของไม่ได้ถ้ารู้ว่าเขานำไปใช้ประโยชน์ไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นที่สังคมของเรามุสลิมของเรานะครับหรือว่าองค์กรจุจีที่รับเงินจากสถาบันการเงินแล้วนำไปแจกจ่ายเนี่ยโดยที่ไม่คืนให้กับธนาคารเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเขาเป็น วิธีการที่ถูกต้องนะครับไปตามหลักการศาสนา islam นะครับมีบอร์ดชะรีอะห์ดูแลอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ วิธีการจัดการนำไป การใช้ดอกเบี้ยไปในทางที่ใช้ประโยชน์นะครับใช้อย่างไรบ้างนะครับมีอยู่2ทัศนะนะครับทัศนะที่1บอกว่า ใช้เฉพาะ ใน กรณีคนจนเท่านั้นนะครับ โดยอ้างหะดีษต่างๆมากมายนะครับในสมัยท่านนบีเวลาพบทรัพย์สินอารมณ์เนี่ยเขาจะเอาไปให้กับคนยากจนนะครับนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นะครับซึ่งเป็นทัศนะของนักวิชาการหลายทัศนะเช่นกันนะครับอย่างเช่นทัศนะของอิบนุมอดูดจากมัซฮับฮานาฟีนะครับหรือว่าอิบนุรอญับจากมัซฮับฮัมบาลีนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการใหญ่นะครับรวมถึงนักวิชาการปัจจุบันนะครับเชคมุตตะฟาซุรกอนะครับไม่อนุญาตให้นำไปใช้ทรัพย์สินสาธารณประโยชน์ เป็นทรัพย์สินสาธารณะนะครับ จะต้องใช้เฉพาะคนจนเท่านั้นนะครับโดยหลักการนะครับให้เฉพาะคนจนเท่านั้นนี่คือฟัตวาหรือว่า ทัศนะของนักวิชาการนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับทัศนะที่1นะครับ ส่วน ทัศนะที่สองนะครับเป็นทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นทัศนะของอิบนุตัยมียะห์นะครับหรือว่าทัศนะของนักวิชาการ ฟัตวาในโลกมุสลิมส่วนใหญ่นะครับเชคบินบาสหรือว่า ฟัตวาจอร์แดนนะครับหรือว่าสำนักฟัตวามัจญมะฟิกอิสลามีของรอบิตอนะครับก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าการใช้ประโยชน์ทรัพย์ ฮารอมเงินบาปทั้งหลายนะครับรวมถึงเงินดอกเบี้ยนี่ใช้ช่วยคนจนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ก็ได้นะครับโดยมองถึง ภาพรวมของหลักการ islam นะครับเวลาเก็บภาษีเงินบาปภาษียิซยะห์จากเงินจากหมูหรือว่าจาก ที่ได้มาจากเงินบาปนะครับรัฐ islam ก็ไม่ได้ให้เฉพาะคนจนนะครับแต่จะให้กับทุกกลุ่มนะครับจึงคิดว่าทัศนะนี้เป็นทัศนะที่น่าจะชัดเจนกว่านะครับซึ่งนักวิชาการ สถาบันฟัตวาในโลกมุสลิมปัจจุบันก็ใช้ทัศนะนี้นะครับส่วน ก็มีประเด็นคัดค้านนะครับมีข้อคัดค้านอยู่บางทัศนะนะครับ มีบางประเด็นที่คัดค้านกันนะครับ อย่างเช่น การใช้สำหรับตนเองและครอบครัวนะครับนักวิชาการ islam เนี่ยยังมองว่า ถ้าดอกเบี้ยนั้นใช้ สำหรับคนจนนะครับคนจนที่เป็นคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตนะครับแล้วก็เขามีดอกเบี้ยจากธนาคารนะครับนักวิชาการจากมัซฮับฮานาฟีนะครับเช่นอิบนุเมาดูดนะครับในหนังสืออิคติยาตฟี ตะฮลีลอัลมุคตาร์นะครับลีตะฮลีลอัลมุคตาร์ รวมถึงนักวิชาการมัซฮับฮานาชาฟีอีนะครับในหนังสือมัจมุของอิหม่าม ในของอิหม่ามนาวาวีนะครับรวมถึงอิบนุรอญับในหนังสือกอวาอิดนะครับก็อนุญาตให้ใช้ส่วนตัวได้นะครับถ้าในกรณีคนนั้นเป็นคนยากจนนะครับเขามีสิทธิ์รับซะกาตก็ใช้ส่วนตัวได้เลยนะครับ เฉพาะในกรณีคนยากจน รวมถึงกรณีสร้างมัสยิดและสาธารณสถานนะครับทัศนะของนักวิชาการอุลามะนะครับหลายๆท่านนะครับอย่างเช่นอิบนุรุชดีนะครับจากมัซฮับมาลิกนะครับบอกว่าสร้างมัสยิดก็ได้นะครับรวมถึงอิหม่ามนาวาวีในมัซฮับชาฟีอีในหนังสือมุจมุนะครับก็บอกว่าสามารถที่จะใช้เงินฮารอมนี่สร้างมัสยิดได้นะครับอิบนุอารบีอิบนุอาบิดีนนะครับของ นักวิชาการหลักของมัซฮับฮานาฟีก็เห็นว่าสร้างได้เช่นกันนะครับ อิหม่ามกอซาลีก็ในหนังสืออิฮยะก็บอกว่าสร้างได้นะครับรวมถึง อิหม่ามดร.ยูซุฟกอตวีนะครับก็เห็นด้วยกับทัศนะนี้นะครับส่วนทัศนะที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ เป็นทัศนะรองในมัซฮับชาฟีอีนะครับที่บอกว่าให้เฉพาะ ที่ไม่เกี่ยวกับ สถานที่อิบาดัตนะครับอิบนุตัยมียะห์ก็ตัรญะห์นะครับเห็นว่าทัศนะที่ถูกต้องนั้นไม่อนุญาตให้สร้างมัสยิดได้นะครับ การใช้ประโยชน์จากดอกเบี้ยนะครับจึงมีประเด็นนะครับที่จะต้องเขาเรียกว่าประเด็นท้าทายนะครับที่เราจะต้องระวังก็คือเรื่องของความคุ้นชินของสังคมมุสลิมนะครับในการใช้หลักการเบื้องต้นที่เรียกว่าหลักการทั่วไปนะครับมาใช้กับสังคมนะครับที่จริงหลักการ islam นั้นมันมีหลักเฉพาะและก็หลักทั่วไปนะครับเราเรียนหลักทั่วไปมาเยอะนะครับแล้วก็นำไปใช้กับสังคมอย่างเช่นหลักทั่วไปที่บอกกว้างๆว่าอะไรนะห้ามไม่ให้มุสลิมห้ามไม่ให้มุสลิมคบกับต่างศาสนิกนะครับมันมีหลักอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก็มีหลักเฉพาะนะครับที่มีมากมายที่บอกว่าเฉพาะมุสลิมศาสนิกที่เป็นศัตรูกับ islam นะครับแต่บางทีสังคมของเรานี่อ่านเจออายะเดียวแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับหรือว่าหมูนะครับการกินหมูนี่หรือว่าภาชนะที่รอยหมูรอยสุกรรอยสุนัขนะครับหลักการ islam ที่บอกว่าห้ามไม่ให้กิน รอยภาชนะเหล่านี้นะครับที่มีรอยสุกรรอยสุนัขนี่ซึ่งเป็นมัซฮับชาฟีอีนะครับ รวมถึงการล้างด้วยน้ำดินนะครับซึ่งในทัศนะทางวิชาการมันก็มีหลักเฉพาะมากมายนะครับที่บอกว่า ล้างด้วยน้ำของปัจจุบันนะครับเครื่องทำความสะอาดปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นซันไลต์ไม่ว่าจะเป็นแฟบไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่ฆ่าเชื้อโรคในยุคปัจจุบันนะครับสามารถทดแทนกันได้นี่สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นหลักเราเรียกว่าหลักเฉพาะที่สังคมของเราไม่ค่อยได้ลงมาพูดคุยกันเท่าไหร่นะครับเพราะเรากลัวกระแสนะครับกลัวกระแสว่าถ้าบอกว่า กิน ภาชนะที่รอยสุกรได้เนี่ยคนไม่คบแน่นะครับก็เลยไม่มีใครกล้าเล่นประเด็นแบบนี้นะครับแต่สังคมมุสลิมนะครับในโดยเฉพาะวงวิชาการนะครับเรา จะไปตามกระแสไม่ได้นะครับเราต้องกล้าเปิดประเด็นนะครับในสิ่งที่เป็นหลักการ islam จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะโดนก้อนอิฐมากกว่าดอกไม้ก็ตามนะครับเพราะนักวิชาการนั้นจะ หวังดอกไม้ไม่ได้นะครับต้องอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับอัลลอฮ์พอใจก็จบนะครับนักวิชาการต้องมีจุดยืนชัดเจนนะครับแต่ไม่ต้องแคร์กระแสสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็น ข้อเขาเรียกว่า ข้อท้าทายของสังคมมุสลิมนะครับ แต่ อีกประการหนึ่งนะครับอีกประการหนึ่งเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยเป็นประโยชน์นะครับก็คือจะต้องมีองค์กรมาจัดการนะครับไม่ควรที่จะใครที่ได้ดอกเบี้ยมาแล้วจัดการกันเองนะครับนี่คือทัศนะของนักวิชาการนะครับที่ก็มองว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสชัดเจนนะครับอิหม่ามกอซาลีนะครับในอิฮยาอุลูมิดดีนรวมถึงอิหม่ามนาวาวีในมัจมุอะห์นะครับก็บอกว่าจะต้องให้องค์กรเข้ามาจัดการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรของรัฐนะครับและก็องค์กรของรัฐที่น่าเชื่อถือนะครับ ต้องมีเงื่อนไขว่าน่าเชื่อถือนะครับถ้าไม่น่าเชื่อถือนี่ไม่เอาเหมือนกันนะครับเงื่อนไขนะครับเป็นรัฐและก็น่าเชื่อถือนะครับอาดิลนะครับถึงจะใช้ได้นะครับโดยสรุปนะครับการจัดการดอกเบี้ยนะครับมีแนวทางนะครับฮาลาลฮารอมอยู่ 3-4 ประการนะครับการเก็บไว้ในบัญชีของผู้ฝากโดยไม่ถอนออกมานะครับถอนเฉพาะเงินต้นนี่ถือว่าบาปนะครับ ไม่ได้นะครับทัศนวิชาการไม่ยอมนะครับถอนออกมาแล้วนำไปเผานะครับก็ไม่ได้นะครับเป็นการทำลายทรัพย์นะครับศาสนา islam ไม่อนุญาตให้ทำลายทรัพย์นะครับหรือว่าถอนออกมาแล้วมอบให้กับธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารไปจัดการก็ถือว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าธนาคารนั้นสถาบันการเงินนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนา islam นะครับ ถอนออกมาแล้วนำไปใช้จัดการ แนวทางจัดการทรัพย์สินฮารอมตามหลักการ islam นะครับมอบให้กับองค์กรนะครับนี่คือแนวทางที่ถูกต้องตามหลักการนะครับที่เราควรสนับสนุนนะครับเพราะนั้นองค์กรบ้านเราที่มีอยู่นะครับที่มาจัดการทรัพย์สินฮารอมนะครับทรัพย์สินซึ่งมีหลายองค์กรนะครับรวมถึงสถาบันการเงินจูจีนะครับที่จะมานำเสนอต่อไปนะครับเราก็สนับสนุนนะครับให้สังคมมุสลิมได้ใช้บริการสถาบันเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะจัดการทรัพย์สินฮารอมได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับผมก็ขอจบในการนำเสนอเบื้องต้นแต่เพียงแค่นี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยะซากุลลอฮุค็อยรอนญะซานะครับ15 นาทีตรงเป๊ะเลยนะครับสำหรับอาจารย์ดร.ฆอซาลี เบ็ญหมัดนะครับ ซึ่งเงินบาปนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลักการที่ถูกต้อง นะครับกับความรู้สึกตรงนี้เราต้องเคลียร์นะครับแล้วก็วิธีปฏิบัตินะครับก็ควรจะเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนั้นเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่เราไว้วางใจกันนะครับฉะนั้นผมและก็ทุกท่านได้ฟังข้อถกเถียงตรงนี้แล้วก็อาจจะมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงหรือแม้แต่การจะปฏิบัตินะครับโดยตัวเองก็ได้นะครับ